มื้อนี้มีข่าวดีสิมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี จ้านี่พี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะสบายดีกันมาจ้าพี่น้องป้ายุก็สบายดีค่ะพี่น้องเสียอย่างเดียวหนาวหนาวบ้านป้ายุเยอรมันจ้าข้างนอกเทิงฝนตกเทิงลมจ้าพี่น้องมื้อนี้มีข่าวดีสิมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี จ้านี่พี่น้องไปเบิ่งตั๋วเครื่องบินกันมื้อเช้านี้ค่ะพี่น้องได้มาแล้วค่ะนี่ ตั๋วเครื่องบินราคาเท่าใดเดี๋ยวป้ายุสิมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะป้ายุบ่ได้กลับบ้านสามปีแล้วจ้าพี่น้องตั้งแต่โควิดเนาะค่ะเดี๋ยวนี้โควิดเอ่อก็ผ่านไปแล้วก็ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วเนาะค่ะก็เลยพากันไปเบิ่งตั๋วเครื่องบินนะคะ มี เอฟ ซี ถามมาว่าป้ายุยามใดสิกลับเมืองไทย <laughs> ค่ะ กลับปีนี้แหล้วค่ะพี่น้องนี่นี่ค่ะ ได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วตั๋วเครื่องบินก็แพงแพงค่ะพี่น้องปีนี้แพงอีหลี ถ้าอันอยู่เมืองนอกเนาะค่ะถ้าบ่กินใส่ประหยัดนี่ตั๋วเครื่องบินแพงขนาดนี้สิบ่มีเงินฮอดกลับบ้านบัดนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่นแต่ค่าตั๋วเครื่องบินนี่ค่ะพี่น้องเฮาต้องเก็บเงินเนาะค่ะเก็บเงินเพื่อไปกินไปเที่ยวซื้อของฝากไปฝากพี่ฝากน้องนำนะคะก่อนอื่นไปอยู่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะที่เขามารับชมและเขามาให้กำลังใจป้าอยู่กับลุงจอดจ้าแล้วก็สิมาตอบคำถามนำเนาะจ้ามี พี เอฟ ซี เพิ่นถามมา ป้าอยู่ใส่ครีมอีหยังคือหน้าใสแท้ <laughs> หน้าป้าอยู่ก็คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่นี่ค่ะ ป้าอยู่ใส่ครีมอยู่สามตัวนะคะนี่ อันนี้จะเป็นครีมกลางวันกลางคืนเนาะค่ะ ครีมตัวนี้ก็ซื้อมาจากร้านขายยาจ้านี่ป้าอยู่เป็นคนแพ้ง่ายจ้ะใส่ครีมหลายยี่ห้อหลายอย่างมากเนาะจ้ะกะ นี่ มาหยุดอยู่กับครีมตัวนี้เนาะจ้ะนี่มีเฉพาะที่ร้านขายยานะจ้ะนี่ออยซลีนจ้ะ จะเป็นเอ่อครีมบำรุงผิวแล้วก็ปรับสภาพผิวเนาะค่ะเมื่อก่อนนี่ ป้าอยู่มีฝ้าเต็มหน้าเลยนะพี่น้อง ที่นี่ก็ใส่ครีมแก้ฝ้ากับบ่หายจ้ะพี่น้องก็เลยหยุดใส่เนาะค่ะหยุดใส่ก็เลยมาใส่ครีมตัวนี้เนาะค่ะปรับสภาพผิวนะคะแล้วก็จะใส่ตัวนี้ควบคู่กันไปเนาะค่ะนี่อีครีมตัวนี้จ้านี่ ครีมตัวนี้จะเป็นเซรั่มจ้านี่เซรั่มบำรุงเอ่อผิวชุ่มชื้นผิวแห้งนะจ้า เนาะจ้านี่ จะเป็นเซรั่มเซรั่มตัวนี้นี่ใส่ดีดีจ้ะพี่น้องนี่ใส่แล้วผิวเฮาชุ่มชื้นแล้วก็เขาจะซึม เขาผิวเล่มเร็วนะจ๊ะนี่ เนี่ย เนื้อผิวเออเนื้อครีมเนียนเนียนจ้ะนี่เนื้อครีมนะจ๊ะนี่เห็นไหมคะ เนียนจ้ะเห็นไหมจ้ะพี่น้องนะ ค่ะ อันเนื้อครีมตัวนี้ ครีมตัวนี้จะเป็นครีมกลางคืนค่ะป้ายุใส่ใกล้หมดแล้วนะจ๊ะนี่ป้ายุใส่ใกล้หมดแล้วนะพี่น้องนี่ นี่ครีมกลางคืนนะจ๊ะนี่ นี่ครีมเอ่อเนียนเนียนจ้ะนี่เนียนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น สำหรับกลางวันกันแดดน้ำจ้ะนี่ป้ายุเพิ่งซื้อมาเนาะจ้ะเนาะนี่เพิ่งซื้อมา ครีมกลางคืนนี่เขาสิเป็นเนื้อเข้มกว่าครีมกลางวันเนาะค่ะครีมกลางวันนี่จะเป็น เนื้อครีมบางๆนะจ๊ะอันนี้จะเป็นเนื้อครีม นี่ กลางวันนะคะนี่ ทาแล้วซึมซับเข้าผิวบ่จะบ่เหนียวเนื้อนะจ้ะนี่ นี่ค่ะป้ายุก็สิใส่เซรั่มตัวนี้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็ใส่ใส่ครีมปรับสภาพผิวตามไปอีกเนาะค่ะแล้วก็ แป้งนะจ้านี่แป้งป้ายุจะใส่ของ ลอรีอันจ้ะ เบอร์สองหกศูนย์นะจ๊ะสำหรับคนผิวสองสีนะคะเพราะว่าป้ายุเป็นคนผิวสองสีนะคะนี่จะเข้ากับผิวเอ่อเอเชียเฮามากๆเลยค่ะนี่ทาแล้วหนาเนียนติดทนนานจ้ะ ลองซื้อมาใส่ดูเด้อจ้ะ ลิปสติกป้ายุก็จะใส่ของยี่ห้อนี้จ้ะลอรีอันเนาะค่ะนี่ใส่ดีทนนานดีจ้ะพี่น้องนี่ติด ทนจ้ะ เวลาเฮาเอ่อดื่มน้ำหรือกินอาหารจังซี่เขาก็บ่ออกเด้จ้ะพี่น้องนี่ใส่ดีอีหลีมึง ของป้ายุมีแต่สี <laughs> ฉูดฉาดเข้มขนาดเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าป้ายุ เป็นคนชอบแต่งตัวแบบฉูดฉาดนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> พอดีมีพี่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าใส่ครีมรุ่นใดยี่ห้อใดนะจ๊ะก็เลยเอา แป้งเอา ลิปสติกมาให้ เอฟ ซี ชมนำเนาะจ้ะนี่นะคะ ที่ป้ายุใส่นะจ๊ะนี่เห็นตั๋วเครื่องบินแล้วดีใจค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้บินก็ดีใจแล้ว <laughs> เพราะว่า สามปีเราบ่ได้กลับบ้านรู้สึกว่านานอีหลีเดะค่ะพี่น้องโทรหาลูกชายทางบ้าน น้องสาวทางบ้านเนาะค่ะโอ้ยทุกคนดีใจเตรียมตัวรอแล้วลูกหลานนะจ๊ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปกติ พวกป้ายุก็จะกลับทุกปีทุกปีมาช่วงโควิดนี่ก็หยุดยาวเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้กลับบ้านนะจ๊ะ มีแผนกันไว้ว่า <laughs> ถ้าได้กลับก่อนสงกรานต์เนาะจ้ะก็สิเที่ยวกันไปทำธุระกันยุ่งเทพจัก สามสี่ มื้อก่อนสิขึ้นบ้านนะคะพี่น้องก็เลยได้ล้มเลิกจ้ะพี่น้องล้มเลิกเพราะหยังก็คือจองตั๋วบ่ได้นะจ๊ะพี่น้องตอนแรกก็ว่าสิกลับต้นเดือนเมษานะจ๊ะนี่นี่เบิ่งตั๋วเครื่องบินแล้วต้นเดือนเมษานะคะพี่น้องอุ้ยแพงมากๆเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะสองคนเกือบแสนนะจ๊ะพี่น้องเลยให้คนที่ขายตั๋วเพิ่นเบิ่งช่วงกลางเดือนเมษานะจ๊ะโชคดีค่ะพี่น้องเหลืออยู่สองที่นั่งก็ได้ช่วงสงกรานต์พอดีเลยจ้ะ สองคนก็พันหกร้อยกว่ายูโรจ้ะพี่น้องพันหกร้อยกว่ายูโรที่เป็นเงินบาทบ้านเฮาก็ ประมาณ หกหมื่น บาทจ้ะพี่น้องถ้าบ่ยังสั่นก็สิได้ตั๋วอันแพงเกือบ แสนนะจ๊ะพี่น้องอุ้ยมันแพงอีหลีดีค่ะพี่น้องบ่เคยบินอ่าตั๋วแพงขนาดนี้นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ อุ้ยจนตกใจเลยเห็นตั๋วเครื่องบินค่ะพี่น้องคือตั๋วเครื่องบินจากแฟรงก์เฟิร์ตไปลงกรุงเทพเนาะจากของสายการบินไทยแอร์เวย์สนะจ๊ะ กระเป๋าน้ำหนักได้คนละสามสิบกิโลจ้ะ <laughs> ก็เจ้าระบุในตั๋วเครื่องบินเลยเนาะจ้ะนี่นี่ตั๋วเครื่องบินจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ตั๋วเครื่องบินที่อ่า ออฟฟิศเพิ่นออกมาให้เนาะค่ะ จะเป็นกระดาษแบบนี้เนาะค่ะเราเวลาเราไปเช็คอินนี่เราก็จะเอากระดาษนี่เนาะจ้ะไปเช็คอินพร้อมพาสปอร์ตเนาะจ้ะนี่ นี่เนาะค่ะนี่นี่คือตั๋วเครื่องบิน <laughs> ที่ทางออฟฟิศเพิ่นออกมาให้เนาะจ้ะ โอ้ยดีใจจ้ะพี่น้องดีใจแฮง สิได้กลับบ้าน <laughs> ค่ะ ที่นี่ ป้ายุไปลงกรุงเทพป้ายุก็ต้องได้ต่อเครื่องอีกจ้ะพี่น้องต่อเครื่องจากอ่า กรุงเทพไปขอนแก่นเนาะจ้ะให้น้องสาวมารับที่ขอนแก่นเนาะค่ะป้ายุอยู่จังหวัดมหาสารคามจ้ะอำเภอกันทรวิชัยจ้ะมี เอฟ ซี เขามาใหม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะจ้ะว่าป้ายุอยู่อำเภอใดจังหวัดใดนะคะ เอฟ ซี เก่าก็สิรู้แล้วเนาะค่ะเพราะว่าติดตามมานานแล้วนะจ้ะพี่น้องแล้วก็มี เอฟ ซี ถามมาเนาะค่ะว่าป้ายุอยู่เยอรมันอยู่เมืองใดเขตใดนะคะป้ายุอยู่เขตเฮสเซนตอนกลางของเยอรมันนะคะเมืองดีบวกค่ะ เอฟ ซี อยู่เยอรมันค่ะอยู่ใกล้บ้านป้ายุนะคะก็ผ่านมาเด้อจ้ะมาแวะป้ายุมากินส้มตำมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะป้ายุยินดีต้อนรับสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้มาบอกข่าวดี เอฟ ซี แล้วก็มาตอบคำถาม เอฟ ซี แล้วก็มาทักทาย เอฟ ซี นำเนาะจ้าพี่น้องคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าบัดนี้ป้ายุก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุในเด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ